กี่ใครก่อนอ่ะ
ยังไงคะ ตัดสินใจ
อ่า
อ๋อมีโอกาสโยนแค่ครั้งเดียวด้วยเหรอ
กันเอง
ครั้ง
พี่
ใช่ค่ะคนละหนึ่งครั้ง
เดียวพี่ให้วอร์มครั้งหนึ่งสำหรับคิดและสิงโต
ให้ warm ก่อนเหรอพี่
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่กิจกรรมอย่างนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม
อันนี้นะคะ
คิดคิดกับสิงโตพี่ให้วอร์ม
ค่ะ
แต่น้องๆ พี่ไม่ให้วอร์ม โอเค
อ่า
ไกลไปไหม อ่ะ เลื่อนให้
อ่า
ใจดีอีก เออ เกมนี้นะคะสำหรับใครที่
โอเคเนาะ
โยนลงถังขยะได้มากที่สุดนะคะสำหรับลูกบอลถือว่าชนะนั่นเองค่ะ
เชื่อพี่ ถ้าเราโยนแบบไม่ตั้งใจมันจะเข้า แต่ถ้าเกิดเราจริงจังมาก มันจะไม่เข้า ใช่
นี่โยน
ไม่เข้าอยู่ดี
นี่โยนแบบโคตรไม่จริงจังเลยนะพี่ ขอบคุณครับ
เอาสิงห์อยากลองไหมสิงห์สิงห์อยากลองไหม
อ่ะ พี่สิงหา
สิงห์สิงห์สิงห์ลองไหมลูกบอลอ่ะเออ
ลองค่ะ
ลองดูลองดูอ่ะสิงห์ลอง
เข้าไหมคะ
โอ้มีการถ่วงน้ำหนักก่อนด้วย
โอ้ย
พี่
พี่สิงห์เขาเก่ง
พี่บอกพี่บอกเราว่าอะไร เห็นไหมไม่ต้องจริงจังจับมาวัดน้ำหนัก
พีซ เออ
เราดูไว้เป็นตัวอย่าง
เมื่อกี้ผมก็ทำแบบนั้นนะพี่
เราดูก็ใกล้จะรู้แล้วว่าใครแพ้
มันไม่ลงไงผมทำไงวะ
เออ เพราะฉะนั้นนะครับ
มันมัน มันฟุ้งไงพี่
สิงโตนำไปหนึ่งคะแนนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนบอกสาธิตไงพี่
อะไรนะ
เราสาธิตไม่เหรอ เรา
อ๋อลืมลืมลืมโทษทีลืมลืมลืม
บอบอ เป็นคนยังไงนี่
ลืมลืมลืมเอาเอาจริง
เอา ได้เหรอพี่
มา
อะ
ได้เหรอพี่
ไม่ได้ เอาใหม่
อะไรเมื่อกี้วอร์มคุณไม่ฟัง
เอาโอ้โอ้งงแงงกันเองว่ะเฮ้ย
เออ
เออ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 เอา
ผมอะ
คิส เรา
สิงห์สนามซ้อมเสือสนามจริงเว้ย
เอาจริงแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ผู้โชคดีเริ่มก่อนไหม
อ่าได้ครับ
แล้วเราปิดท้ายไหม
เออ
จะได้ไม่
เพราะว่า
เอาน้องๆเชิญครับ
อายด้วย อ่าครับผม
เชิญเลยครับ คุณพี่
ไม่เอาแล้วเกมนี้ไม่แพ้นะ
ทีมของคิดคนแรกครับ อุ้ยเกือบลง
โอ้ยเกือบลงแล้วอ่ะ
มาแล้วนะ
อ่ะ คนที่สองค่ะ
ศูนย์คะแนนครับ
ใจไม่ดีเลย
โอ้โหศูนย์คะแนนครับ
ยังยังไม่ลงคริส มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดคิด
มันไม่ลงทั้งสามคน
คิด เราเป็นหัวหน้าทีม เราต้องกู้หน้าให้กับลูกทีม
เออ อันนี้ความหวังสุดท้าย
คือถ้าเราโยนไม่เข้าแล้วอยู่ดีๆสิงโตเดินมา
เอาอีกแล้ว
เขาไม่ต้องเล่นแล้วนะ คือเขาไม่ต้องเล่นแล้วนะ
เฮ้ยทำไมมันกดดันจังวะ
ใช่
เออ
มา
วอร์มแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไกลไปไหม
เออ
เอาเอาจริงนะเอาจริงนะ
เอามามามา
พร้อมนะ
พร้อมไหมอ่ะ ไปเลย ยังยัง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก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 
พี่คิว
กลัว กลัว กลัวว่าเราจะพลาด
อ้าวเฮ้ย
ได้เหรอ
ถ้า
ขอบคุณ
ถ้าเราพลาดปุ๊บเราอายเราอาย
อายเลย
เพราะเราเราเป็นหัวหน้าทีมเรา
ได้เหรอ
เออใช่ใช่ได้ได้โอเคโอเค
เป็นคนเดียวเราเป็นคนเดียว ใจเย็นใจเย็น
ได้ได้ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะ
เออต้องตั้งใจก่อน
ได้ได้พี่มา
เออเออ เฮ้ยใจเย็นเลยเฮ้ยคิดคิดคิด
เอ้ย พี่คิว
เฮ้ย เราต้องตั้งใจมากกว่านี้
สงสารคิดมาก
คือเราเป็นหัวหน้าทีมเราต้องตั้งใจกว่านี้
โอเค
ลูกเมื่อกี้คือลงนะ
โอเค
ลูกถัดไปไม่ลงละ
พี่คิว พี่คิว
ฮะ
เส้นเลือดขึ้นตรงกลางขมับแล้ว
นี่ยืนไกลๆนะคิดนะพี่
เออเออ
ยืนไกลๆนะคิด
ครับ
ยังไง
จะวิ่งเข้ามาไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ช่วยเราไม่ได้นะ
ไม่ต้องวิ่งนะ อ่ะ โอ้คือลูกเมื่อกี้ลงแน่นอน
นี่มันลงไปแล้วไง
ลงเหรอ ลูกยี่ลงเหรอ ดูยังไงก็ไม่ลงกูเลยช่วย
ลง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมบอกยูยูเสมอว่ายูยูคือรางวัลของผม
เออเออ
ไม่ต้องเอารางวัลก็ได้
เออ
ครับผม
คน
อ่ะ
ทีมคุณอ่ะ พื้นพื้นๆเดี๋ยวคุณดูลูกน้องสิงโต
เออ
เดินมาโยนแบบ เอ้ย
เอาแล้ว
train มาดี
ไป
train มาดี
ไป ไปโชว์ให้คิดเขาดู
อ่ะ ใคร
ลุย
ใครคนแรกมาเลยค่ะมาเลย
ลุยเลยฮะคนแรก
โยนไม่ต้องคิดเลยเราคนแรกเรายังเหลืออีกเยอะ
พี่คริสขอกำลังใจหน่อย
เฮ้ย อะไรวะ
ขอกำลังใจข้ามฝั่งอ่ะ
เฮ้ย ใช่สิทธิ์วะเนี่ยเดินไปขอกำลังใจคิดว่ะ
ดูหน้าพี่สิงห์ด้วยเออ
เอาละครับคุณพี่ครับ
ดูหน้าพี่สิงห์
หนึ่งสองพร้อมยังเนี่ยพี่พร้อมยัง
เออ
พร้อมยัง
เนี่ย
โอเคครับมา อ่ะ
เออ
โอ้โห โอ้แบบนี้ขี้โกง โอ้
เล่นขนาดนี้ก็เอาชนะไปเลยไหม
โอ้ อ่ะครับผม
อ่ะ พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามไป
หนึ่ง ยัง
โอ้โยน
โอ้ย
คือ
อ่ะ
เอาขอโทษที่ดีใจครับผม
โยนเป็นโยนโยนเป็นเปตองเลย อ่ะคนต่อไป รับลูกบอล
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
จริงครับเกมนี้มันต้องยากเรามีเยอะเรามีสิทธิ์เยอะ
มันโยนยากนะ
ใช่แล้ว
โยนยากเหรอวะ
มันไม่ง่ายหรอก
อย่าไปฟังอย่าไปฟัง
อย่าแกล้งน้อง
โยนไปโยนไปอย่างเงี้ยโยนโยนไปอย่างเงี้ยเห็นปะคือไม่ต้องตั้งใจ
อย่าแกล้งน้อง อ่ะ
โยนแล้ว
อย่าไปตั้งใจ
โยนแล้ว
เชื่อพี่อย่าไปตั้งใจมันเข้าอยู่แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าแล้วหนึ่งลูก
โอเคค่ะ
อ้าวทีมสิงโตได้หนึ่งคะแน
เอ้
น
ย
ครับ
คนถัดไปคือแบบไม่ต้องโยนแล้วอะ
คนต่อไปคนต่อไป เอ้ยก็ไม่ต้องโยนก็ชนะแล้วดิ
ชนะแล้ว
ชนะแล้วครับผม
เอ้ยพี่เดี๋ยว เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมันไม่ลงไม่ใช่เหรอ
ไม่ลงบ้าอะไรอยู่ในถังขยะ
เออ
เอ้า
ได้เลย
เออ
คนต่อไป คนต่อไป อ่ะ คนต่อไป
อ่ะ คนถัดไปค่ะ
นี่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้จะเป็นการดวลกันของคิดและสิงโตแล้วนะ
พร้อมนะคะ
ลูกมันเบานะ มันเด้งแรงนะ
โอ้ยเขาตั้งใจ
สิงโต สิงโต ถ้าคุณทำไม่ได้ มันจะเกิดการเสมอเกิดขึ้น ถ้าเสมอผมมีบทลงโทษคุณสองคนนะเฮ้ย
เออเออ
ไอ้บ้าเอ้ย
สิงโตเขาเป็นคนแม่นยำ
เมื่อกี้กำลังจะบอกเลยว่าบทลงโทษคือหอมแก้ม
ยังไงอะกดลงโทษเลยอะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวบทลงโทษคือหอมแก้ม
เออเออ
ดีใจด้วยพี่ โอ้โห ดีใจด้วยครับชนะเหรอครับเนี่ยโอ้โห ดีใจครับ
เออ
คืออะไรก็ได้ครับอยากขัดใจพี่คิวเฉยๆครับผม
ไอ้บ้า
เออ
ครับผม
สิสิงโตมันยืนยืนยืนโยนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่ไม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครพูด ไม่ลงบ้าอะไรอยู่ในถัง
เออ
ไม่ลง ไม่ลง
เอาแล้ว
ใช่ใช่พี่พูดพี่พูดไปแล้วว่าไม่ลงได้ไงมันอยู่ในถัง
ลงแหละ
เออ
คงต้องยอม อันนี้พี่พูดไปแล้ว ก็
เออ
ก็พูดไปแล้ว ก็ก็ใครจะไปคิดว่ามันจะโยนเร็วขนาดนั้น
เออ
และลงเฉยเลย เออ
ยังไงคะ มันเป็นบทลงโทษแต่เขาชนะ
กฎเดี๋ยวก่อนกฎมันต้องเป็นกฎเนาะ
เออ
บทลงโทษนั่นหมายถึงว่าเขาแพ้
อ่า
แต่นี่เขาโยนลง
เห็นไหมพี่คิวนั่นแหละ
อ๋อ
ผิดโยน
ไม่ใช่
รู้สึก
ความ
ไม่ใช่
ถึงกลิ่นแปลกๆไหม
ผิดให้พี่คิว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
ครับ เหมือนมีกลิ่นแปลกๆมาแล้วนะ
ทำทำความเข้าใจกันก่อน
ฮะ
บทลงโทษนั่นหมายความว่าเขาเสมอกัน ฟังฟังฟังก่อน ใจเย็นแม่คุณพีรยาพีรยาใจเย็นบทลงโทษหมายถึงว่าเขาเสมอกัน
เออ อ่
ครับ
แต่เนี่ยมันมีผู้ชนะเราไม่มีบทลงโทษของผู้แพ้
า ใช่แล้ว เออ
เออ หรือจะเอาหรือจะเอา
ขอบคุณมาก
หรือจะ
สุดยอด
โอเคโอเคโอเค
อ่ะสำหรับเกมนี้ค่ะ เรามอบรางวัลนะคะถังขยะจอมกวนชวนเก็บให้เลยค่ะ
ครับอ้าว
คนละหนึ่งใบนะคะ
ดูแลผู้แพ้ก่อน ดูแลผู้แพ้ก่อน
ในในระหว่างที่รอพี่คุยกัน
เออเออเออดูแลผู้แพ้ก่อน
ผมได้เซลฟี่กันไปหมดแล้ว
เออ
สิงโตแม่นมากเลยอะ
โอเค เดี๋ยวเกมนี้นะคะ เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้นะคะ
คือสองคนนี้ก็มีความเก่งกันคนละด้านเนาะแบบเออดี support กันอะ
แต่รู้สึกว่าคริสแพ้มาทุกเกม
เออ แต่
ยังไม่ชนะเลย
แต่เรื่องการเล่นเกม
พี่เคยฟังเพลงเปล่า ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
โอ๊ย
เออเออว่ะ
ยังดีนะครับ แค่แพ้ทางอะถ้าแพ้ใจนี่ยิ่งกว่านี้อีกนะ
โอ๊ย
พี่เออ
เหนื่อยมาก
จุดนี้พี่ว่าสิงห์ตื่นแล้วว่ะ
เมื่อกี้แอบไปงีบมาตอนนี้ตื่นแล้วอะ
สิงห์มาแล้วว่ะ เออเออ คือมันเริ่มเย็นแล้วไง สิงห์สิงห์มาแล้ว เพราะว่าสิงห์เข้ามาเวลากลางคืน
เดี๋ยวรับรูปกับทีมงานได้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
อะไรนะรับลูก อ๋ออ๋อรับลูก
รับรูปค่ะรูปกับพี่คิวค่ะอ่ะ เกมของเรายังไม่หมดนะ วันเนี้ย
เอาจับต่อจับต่อมีเกมอีก.
ยังมีเกมอีกอ่ะ